พิธา เผยรู้อยู่แล้วว่ามีกระบวนการฟื้นคืนชีพ ITV ลั่นพร้อมสู้ทุกรูปแบบ วันนี้ วันที่ 13 มิถุนายน 66 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ แถลงหลังร่วมประชุมหารือกับนายแสงชัย ธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยและคณะ โดยหลังจากใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงเศษในการประชุมก่อนลงมาแถลงข่าวด้านล่าง โดยมีสื่อมวลชนให้ความสนใจในประเด็นหุ้น ITV โดยนายพิธากล่าวว่าทราบถึงขบวนการว่าจะมีการปลุก ITV ก่อนที่คุณแยมจะนำเสนอข่าวกับประชาชนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นขอตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้ว และก็มีคนส่งข้อมูลมาให้อยู่เรื่อยๆมากกว่าที่อยู่ในคลิป เห็นความแตกต่างกันกับคนที่ทำเอกสารการประชุมและก็คลิปก่อนที่จะมีการเผยแพร่ออกมาและตอนนี้ทางฝ่ายกฎหมายขอทางพรรคก้าวไกลก็ได้ข้อมูลหลักฐานเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็เข้าใจอยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เหมือนครั้งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อน ส่วนตัวคิดว่าใครที่ติดตามการเมืองมาน่าจะเดาออกว่าจะมี 3-4 ฉากก่อนคัดฉากสุดท้ายส่วนตัวบอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาการที่จะเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ส่วนแนวทางการต่อสู้ก็ต่อสู้ทุกรายละเอียดและกระบวนความเวลามีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นสื่อขึ้นมาตนและสื่อมวลชนก็สามารถเทียบฎีกาดูได้ย้อนหลัง เวลาศาลตัดสิน ด้วยบรรทัดฐานแบบไหนมั่นใจในหลักฐานและมั่นใจในหลักกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นมีความไม่ชอบมาพากลและพิรุธในการสร้างหลักฐานยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ตนเองมั่นใจว่าสามารถต่อสู้คดีนี้ได้ในทุกรูปแบบ ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะทำงานทางกฎหมายในการดูเรื่องนี้